สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพามาดูต้น บอนสีรวยล้นฟ้า บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม บอนสีรวยล้นฟ้า ทำไมถึงมีสองแบบ แรกๆเราเองก็สงสัยนะคะ มันชื่อเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือบอนสีรวยล้นฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีออกแดงๆนะคะ มีลูกด้วยสองต้น ส่วนต้นนี้ก็คือบอนสีรวยล้นฟ้าเหมือนกัน แต่ทำไมเป็นสีเขียว ก็เลยไปสอบถามผู้รู้มานะคะ เขาบอกว่า บอนสีรวยล้นฟ้า อันนี้คือบอนสีรวยล้นฟ้าของไทยนะคะ อันนี้คือเป็นมาจากจีน ก็เลยมีสีแดงๆนะคะ เราก็รู้กันแล้วนะคะว่า ทำไมถึงมีสีแตกต่างกัน นะคะ นี่ค่ะ มีสองสี นะคะ แต่ก็สวยคนละแบบนะคะ เรารู้แล้วนะคะว่าบอนสีรวยล้นฟ้าค่ะ ชื่อเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอจบก่อนนะคะ